วันนี้มาอยู่กับนายจงรีเทิร์นอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูร้านก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์เนาะราคาแบบถูกๆ ราคา 50 บาทได้เยอะมาก คือกินอิ่มฮะครับผมนี้คุณนูนะครับลูกอีสานเล่นกินเที่ยว วันนี้ก็มากับทีมงานเนาะ ก็มี อันนี้ช่อง ไอเอิร์น Channel ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมแล้วก็
ผมออกนำเปาพี่ผมออกนำเปา
สวัสดีครับ
พี่นูไอพี่บูนครับผม
ครับ ครับช่องแซ่บในซอยโคราชครับบายการบูลครับ
ครับผม ครับ
ช่องน้องใหม่ครับฝากครับ
เกี่ยวกับอะไรบ้างครับผมช่อง
ของพี่จะเป็น ทำกับแก้มกับข้าวตกปลานะแล้วก็แล่นเรือด้วยเรือเร็วครับ
ครับผม สนใจเข้าไปในเพจแล้วก็ทักมาได้นะครับผม
ใช่ครับแซ่บในซอยโคราชครับ
ครับผมพาดูบรรยากาศต่อ นี่ครับ
เอาปิด
ชามก็คือชามยักษ์อย่างเงี้ย
ครับ
ใหญ่มาก
ไม่เห็นมีพวกตัวแล้วครับ
มีทุกอย่างมีทุกอย่างเนี่ย ชามเล็กก็มีครับเนาะมาไม่จำเป็นต้องชามใหญ่ใช่มีชามเล็กด้วยใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ
อ๋อมีชามอย่างเดียวใช่ไหมคอนเซปต์ไซส์เดียวเลยสุดยอดครับผม
ไซส์เดียวครับ เช็คบิลที่ไซส์เดียวเลย
มีหลายอย่าง
แค่ที่เสิร์ฟ
เครื่องดื่มอะไรมีครบหมดทุกอย่างครับผม ใครสนใจก็มาเนาะเข้ามาในซอยไม่ลึกมากครับผม มาตามรีวิวเลยนะครับ ส่วนรสชาติอะไรยังไงเนาะ ครับผมนี่ครับ
รสชาติจะเป็นไงเดี๋ยวติดตามครับแป๊บนึง
เนี่ยใหญ่ไม่ใหญ่ครับใหญ่ถ้วยใหญ่กว่าตัวคนครับผม
เดี๋ยวผมลีลาพอครัวก่อน
<laughs> สุดยอดครับผม เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับ เป็นไงครับหลังจากที่ปรุงเรียบร้อย
อร่อยครับอร่อย
รสชาติอร่อยใช่ไหม
ปรุงนิดเดียวครับไม่ต้องปรุงมาก
ปรุงนี่อร่อยใช่ไหมนะ เพราะว่ายังไม่ทานข้าวมาหิว <laughs> ไม่ใช่ครับ ครับผม
น้องเน้นๆเลยครับ
นี่ครับ
มันมีที่ตั้งกล้อง
ขอสักคำหนึ่งครับอันนี้โอ้ย
เน้นๆเลยครับ อร่อยมากครับน้ำซุปกลางที่ยังไม่ปรุงก็อร่อยแล้วนะ
คุ้มนะคุ้ม
ครับ 50
นี่ครับสุดยอดเลยมาเริ่มเลยดูหน้า โอ้ สุดยอด
รถมันนะ พี่เดี๋ยว เอามาครับพร้อมยัง
เมื่อไหร่
3 2 1เริ่มเอาครับ ก่อนจะบอก
ทำแล้วก็จะป่วย
เร็วมากเลย ต้องล้างก่อนด้วยนะ
ใช่ครับ อีสาน
เดือดตอนเน้นๆเลยตอนเน้นๆเลยครับ
ตรงนี้เบิดแล้ว ไม่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาน้ำน้ำมันเนี่ย
ทำได้ครับ ไปครับ ข้าว
การแค่
50 บาท งานถนัด
เป็นตั้งกล้องหมุนไปทางหมุนนี่แหละ
ครับน่องครับเน้นๆเลยฮะ
เบิดแล้วครับผม
ไม่ได้ขึ้นครับ
วัดกันอยู่น้ำครับบัดนี้
น้ำต้องหมดด้วยนะครับ
วัดกันอยู่น้ำครับ
ครับเชิญครับ
น้ำต้องหมดด้วยนะครับ
ไปจะชนะ
วิทย์ครับ นะครับ น้องวิทย์ครับ
ไหวไหมไหวไหม
พูดไม่ออกครับผม
ห้ามสำลักนะครับพริกเผ็ดเนี่ย
เครื่องมันเยอะกว่าเลย
เอา
วันนี้จะได้เห็นเนี่ย
ไม่เกี้ยงถ้วยนะครับ
ตัวเล็กๆน้องจงนะครับ
เฮ้ยน่าจะคุณจงชนะครับผม
เป็นไงสุดยอดครับผม
เป็นไงตัวบางๆเล็กๆ
เรียบร้อยครับ
เนี่ย
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเสร็จครับนี่ครับ
เอากลางตัวครับ
สวัสดีครับเชิญครับ
แชมป์วันนี้
Very good
ทำลายแชมป์ทำลายแชมป์ครับ
วันนี้ลูกอีสานแพ้ครับ
บอกเลยแต่มาที่แข้งที่แรกครับผมแข้งที่แรกก็เอาอันเดียวกัน
แม่นครับ แม่น
นี่ดีครับผมแต่เป็นเป็ดกับเนื้อมันคนละเด็ด ดูมันเยอะ
ให้ดราม่านะครับเนาะสนุกสนุกกันร่วมกิจกรรม
ครับผม นี่ฮานี่ฮา
แม่นครับ
กินไม่หมดครับ
ยังหมดเลยครับฝั่งนี้หมดแต่เชียร์เนาะ
อร่อยอร่อยครับอร่อยมาก
นี่ครับ
อร่อยมากสำหรับผมกินเรื่อยๆครับไม่รีบ
เอาอะไรมากเดี๋ยวเท่าเดิมครับ ครับผม ทีมนี้ก็ประมาณนี้เนาะลากันไปก่อนกับนายจงรีเทิร์นนะครับกับทีมงานลูกอีสานแล้วก็แซ่บในซอยครับผม
โอเคครับผม ครับซอยโคราชครับ
บูนะนี่
อย่าลืมติดตามนะครับช่องน้องใหม่
ติดตามเนาะ
เด็ดมาก
เจอกันคลิปหน้าพาไปเที่ยวไหนทำอะไรให้ดู ติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม